Artifact ดาบทูตสวรรค์หกปีกอาวุธประจำตัวของซินเหลินเซี่ย SP มาลง detail กันสักหน่อยว่าชิ้นนี้เนี่ยมีความสำคัญอะไรบ้างมี stat buff ต่างๆอะไรบ้างและส่วนประกอบที่ได้มาเนี่ยแหล่งที่มาจากไหนบ้างและความสามารถมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุดเติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอนหากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกับ Artifact ดาบทูตสวรรค์หกปีกนะครับบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะลง detail ให้นะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่ทำให้หกปีก SP นะครับได้เฉิดฉายนะครับเป็นตัวละครที่ติด meta ในการตีกระดูกตีกิจกรรมนะครับเลยนะชิ้นนี้แหละที่ทำให้เขาเนี่ยเก่งนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันเบากว่ากระบี่นะครับกระบี่ SP เนี่ยมันเป็น patch ของเขาครับส่วนหกปีกเนี่ยมันเป็นขั้นตอนของการเตรียมการนะครับเดี๋ยวการแท้วิญญาณยุทธเข้าเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบที่ทำให้หกปีก SP เนี่ยเก่งยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ากายแท้เนี่ยก็เป็นกระแตกที่ดีแล้วก็คงอยู่ถาวรด้วยนะเป็นกายแท้ที่ดีมากๆนะครับสามารถเปิดใช้งานก็ง่ายเงื่อนไขไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับตัวทางด้านของหกปีก SP นะครับทางด้านของ Artifact หกปีกนะครับจะมาขายในราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรโดยประมาณนะได้ตั๋วสุ่ม ยี่สิบ ใบแล้วก็ได้อาวุธฟรีนะครับชิ้นเนี้ยนะครับในราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรก็เตรียมเพชรกันเอาไว้ละกันก็เหมือนคลิปที่จารลงไปเมื่อวานครับ Artifact ของเทพเทพอ่าเทพสมุทรอะนะครับมันเหมือนกันเลยเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเหมือนกันเดี้ยๆเลยนะครับก็เป็นการสุ่มนะสำหรับทางด้านของส่วนประกอบนะครับเนี่ยมันจะมีอันนี้สีลุงครับอันนี้เนี่ยจารได้มาจากกิจกรรมครบรอบสองปีนะครับมันจะมีกิจกรรมของมันเองนะครับแล้วก็กิจกรรมครบรอบสองปีก็มีแจกเช่นเดียวกันนะครับจารจะขายแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับยังไม่มีนะครับโดยชิ้นนี้สีแดงอันนี้แล้วก็สีเหลืองอันนี้ครับถ้าจารจะไม่ผิดนะเนี่ยชิ้นสีแดงอันนี้กับชิ้นสีเหลืองอันนี้สามารถใช้หินหอแก้วแลกได้ครับหินหอแก้วคือกิจกรรมที่เอาหินที่มันเป็นสีลงๆเขียวๆมาแลกของอะครับอันนั้นอะเก็บไว้เยอะๆครับไม่ต้องใช้นะไม่ต้องรีบใช้มันสามารถเอามาแลกไอ้พวกของอัพ artifact ได้นะครับเนี่ยมันจะมีของหลงๆมีของอันนี้ครับเนี่ยมันจะมีของหลงๆแล้วก็มีของทางด้านของอ่าส่วนประกอบในการอัพเนี่ยมาแลกได้นะครับแต่ว่าจารอัพหกปีกมากกว่านะจารไม่ค่อยได้ไปอัพหลงๆนะครับโดยนะครับชิ้นนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถเลยก็คือเราเนี่ยจะไม่สามารถใส่ปอไซซี่ไม่สามารถใส่ถังเฉินหรือว่าไม่สามารถใส่เทพสมุทร SP ลงได้นะครับดังนั้นเสือหกปีปีปีตรง SP เทพสมุทรหลงหลง SP เซียนต้าหลิวสามารถใส่ลงทีมทำให้เอฟเฟกต์นี้ทำงานได้นะครับในกรณีที่เราใส่ตัวละครที่เขาห้ามลงไปเนี่ยจะทำให้เอฟเฟกต์ของ artifact เนี้ยมันจะไม่ทำงานเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถโดยรวมครับความสามารถโดยรวมของทางด้านของ artifact นี้กันก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเราอย่าไปใส่ลงตัวที่เขาห้ามนะครับ เมื่อปรับอ่าปรับแต่งระดับถึงนะครับนั่นคือไอชิ้นส่วนพวกนี้แหละนะครับเลเวลเลเวลนะครับ ก็คือ ศัตรูเนี่ยมีมากกว่าสามตัวบนสนามนะครับความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากการโจมตีของฝ่ายเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบห้า สูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และจะได้รับพลังแห่งพลังไฟแห่งดวงตะวันนะครับหนึ่งชั้นหลังการโจมตีด้วยนะโอ้โหแน่นจริงๆนะครับแค่ใส่ลงไปนี่ก็ว้าวนะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนี่ยแค่นี้ก็แบบว้าวนะครับพลังไฟแห่งดวงตะวันนะครับสถานะพิเศษจะคงอยู่ถาวรไม่สามารถลบล้างได้นะครับซ้อนทับได้ถึงสี่สิบห้า stack เลยและเมื่อ stack เต็มนะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นสองเท่าจากความเสียหายเดิมครับโอ้โห ไม่แปลกใจครับที่ทำไมมันถึงได้แรงนะครับโอ้โหนี่มันโจมตีจัดจ้าโจโจจัดจัดเลยนะครับเนี่ยยิ่งออกไปโจมตีบ่อยๆเนี่ย stack ยิ่งเก็บมานะครับแล้ว stack เต็มความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าอีกด้วยแม่เจ้านะครับแล้วก็ในส่วนของการสะสมทางด้านของชิ้นส่วน artifact นะครับเนี่ยมันจะมีหกชิ้นนะครับแต่ว่าจานมีแค่สี่ไงอันที่หกมันเลยยังไม่ปลดนะครับเนี่ยขาดชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ ก็คือความสามารถอันนี้เนี่ยมันจะเป็นความสามารถที่เราเนี่ยจำเป็นที่ต้องหาพวกองค์ประกอบมาอัพนะครับ แรงของอาวุธสองอย่างนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากฝั่งเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างถาวรนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถอัพ stack เพิ่มขึ้นเพียงถึงระดับแปดสิบเนี่ยความเสียหายจะเพิ่มขึ้นถาวรเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นคือเลเวลไงก็คือพวกเลเวลและพวกขั้นพวกเนี้ย อัพรวมกันอ่ะมันจะมีเลเวลบอกเห็นปะแปดสิบจันยังอัพไม่ถึงนะครับ แหล่งอาวุธนะครับสี่ชิ้นนะครับเมื่อ unit มากกว่าสามตัวบนสนามความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากการโจมตีพื้นฐานและทักษะวิญญาณจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเรากันรวมกันน่ะรวมได้ถึงระดับหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะกลายเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โหมันอัพโคตรแรงเลยอ่ะจริงนะเนี่ยไม่นี่ดูแค่นี้ก็แรงจะจัดแล้วนะครับแล้วแถมเพื่อนร่วมทีมก็แรงด้วยนะเพราะว่ามันนับเป็นตัวในทีมนะครับแต่สายปีกก็ไม่ค่อยมีคนเอามาลงด้วยเนาะหกปีกก็ลงเฉิดฉายตัวเองคนเดียวอยู่แล้วนะเป็นเรื่องปกตินะครับ แรงของอาวุธหกแบบนะครับก็คือความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากฝั่งเราเนี่ยต่อเป้าหมายหลักการโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายต่อเป้าหมายอื่นๆจะเพิ่มขึ้นที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหแม่เจ้าการโจมตีหมู่ที่ล็อกเป้าหมายครับมันทำให้เพิ่มความเสียหายยิ่งขึ้นนะครับตีหมู่ก็ดีตีเดี่ยวก็แรงนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนที่เป็นของความสามารถของหกปี SP เองนะครับเจ้าของอาวุธนะ เจ้าของอาวุธเองนะครับ Effect Fusion นี้นะครับความเสียหายสุดท้ายของพันธมิตรทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การใช้งานทักษะวิญญาณทั้งหมดของฝ่ายเราเนี่ยจะใช้เกจลดลงสองเกจและทักษะวิญญาณถูกปล่อยออกมาสองครั้งแรกในในรอบของการต่อสู้และสามารถกระตุ้นได้สูงสุดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบด้วยนะครับโอ้โหแม่เจ้าชิ้นนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรนะครับอันนี้ไม่ได้ขายนะแต่ว่าราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรมันความสามารถมันว้าวขนาดนี้นะแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ดวงจะหากันเอานะครับอันนี้จารย์ก็ ขาดชิ้นนึงจริงๆอ่ะอันนี้แลกจากตู้หอแก้วมานะครับแล้วก็ชิ้นเนี้ย กับกับชิ้นสีแดงไหนไม่รู้ว่าได้มาอยู่นะครับสามารถแลกได้นะเก็บพวกหินหินหอแก้วไว้นะครับที่มันมีหลายๆหมื่นอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องแลกของเยอะพวกสกง skin อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปแลกครับไม่คุ้ม แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า น่าจะเป็นความสามารถโดยรวมนะครับของของ stack ที่มันมีอยู่อ่าในอ่าในของทั้งหมดหกชิ้นของเรานะครับ อืม ภาพรวมโบนัสทักษะนะครับอันนี้มันเป็นภาพรวมโบนัสอะนะครับก็พูดคร่าวๆแล้วกันนะของจารย์ก็จะมี stack เพิ่มขึ้นนะครับโจมตีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอ่า stack ดวงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ศัตรูมากกว่าสามตัวเนี่ย จะทำให้อ่าการป้องกันความเสียหายของศัตรูไม่มีและความเสียหายเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับ อันนี้เนี่ยจะจะขาดแค่สีแดงอันเดียวคืออันนี้ครับเนี่ยอันเนี้ย อันนี้อันเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้มันคือภาพรวมแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจารย์ไปแปลให้ทีละชิ้นเนี่ยมันคือภาพรวมจารย์ขาดสีแดงอันเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสีม่วงสีม่วงเนี่ยเราได้ฟรีตอนซื้อตอนซื้อนั่นเลยนะครับซื้อแพ็คไปเลยนะครับก็คือ อ๋อ จำนวนทางด้านของ stack แห่ง stack แสงแห่งดวงอาทิตย์นะครับจะลดลงห้านะครับจำนวนเต็มจะลดลงห้า stack ทำให้เราเก็บสะสมได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับคือปกติเนี่ยมันเขาบอกว่ามันเต็มที่ สี่สิบห้า stack ใช่ไหม นะครับเต็มที่สี่สิบห้า stack แต่ว่าถ้าเรามีชิ้นม่วงนี้นะครับเราจะเก็บเพียงแค่สี่สิบ stack เท่านั้นเร็วขึ้นครับเก็บเร็วขึ้นห้า stack นะครับยิ่งเร็วยิ่งดีเพราะความเสียหายจะเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับแล้วก็มาชิ้นอ่ะชิ้นซ้ายก่อนละกันเนาะ ชิ้นนี้นะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับทางด้านของ stack ดวงอาทิตย์เพิ่มเติมทุกครั้งที่คุณโจมตีนะครับอุ้ยชิ้นนี้จำเป็นนะเนี่ยเก็บเร็วยิ่งขึ้นนะครับหนึ่ง stack นะ ชิ้นนี้ครับ เมื่อฝ่ายของคุณโจมตีสามเป้าหมายในการโจมตีเดียวความเสียหายตัวท้ายจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับอ๋อเรียกว่าเน้นทีละตัวครับอารมณ์คล้ายๆมา ไอ้นั่นนะครับอารมณ์คล้ายๆกระดูกภายนอกที่มันทำให้เราเลือกโจมตีแค่ตัวตัวละครตัวเดียวครับ อ่ะแล้วก็มาชิ้นนี้ครับ มีให้แลก stack พลังไฟแห่งดวงอาทิตย์นะครับเมื่อเราเต็มแล้วเนี่ยค่าเพิ่มพลังความเสียหายจากเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะได้เพิ่มไปสองเท่าจากค่าเดิมครับโอ้โหอันนี้แชร์ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ เพิ่มได้สองเท่าจากค่าเดิมอีกนะโอ้โหแม่เจ้าแล้วก็ชิ้นนี้ที่จารย์ไม่มีนะครับเมื่อมีศัตรูสามตัวในสนามนะครับปัจจัย การเพิ่มความเสียหายที่เกิดจากฝั่งคุณเองจะเพิ่มขึ้นสองเท่าจากค่าเดิมครับอุ้ยเชี่ยชิ้นนี้โหดจัดนะครับเสียดายไม่ได้มานะครับ หกปีเราแรงเพิ่มขึ้นอีกหลายกระตุกเลยนะครับเนี่ยแล้วก็จะเป็นทางด้านของสีรุ้งนะครับหัวใจแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์อันนี้เนี่ยหาได้จากตู้ดาบทูตสวรรค์หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็นู่นนะครับฉลองครบรอบสองปีไปเปิดหาแหวนมดอะเนี่ย หาแหวนมดมันมีโอกาสได้นี้ด้วยนะครับจะได้อันนี้มาสามอันอะ <laughs> เปิดหาแหวนมดแบบหมดไป สองหมื่น กว่าเพชรอะอันนั้นอะ เมื่อพลังชีวิตของฝั่งคุณเนี่ยสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ได้รับจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าลดความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ โอ้โหอันนี้ก็ถือว่า เป็นด้าน พี วี พี หน่อยนะครับ ไม่ค่อยจ๋าๆของการการตีกระดูกสักเท่าไหร่นะสำหรับคนที่ถ้ามีชิ้นนี้แต่ว่ามันต้องสะสมให้ครบอยู่ดีเพื่อทำเป็นเซตของน้องเขานะครับ ก็เรียกได้ว่าขาดหายไปไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นไหนนะครับ โดยในทีมในปัจจุบันเนี่ยที่ลงเป็นทีม หลักเนี่ยก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะครับ ก็จันใส่เป็นอันนี้หรือจะเป็นปีปิตงก็ได้ครับ นี่คือทีมหลักที่ใช้กับ artifact หกปีกนะครับอ่ะนี่เป็นทีมนี้ครับ โดยปัจจุบันเนี่ย ไอ ดี ของทุกคนเนี่ยน่าจะยังขาดเพียงแค่เซนต้าริวแล้วก็ทางด้านของลงหลง เอส พี นะครับ นี่คือทีม meta ปัจจุบันในการเลือกเล่น หก ปีก เอส พี นะครับ ส่วนลำดับการเล่นเนี่ยจันเคยทำลงช่องไปแล้วนะ เรื่องของการทำ stack นะครับทำง่ายเล่นง่ายครับ stack มีให้ใช้ตลอดแล้วก็เรียกกายแท้ออกมาทำ boost ทีมแค่นั้นเองนะครับ damage ที่ออกมาถึงแบบหน่วยขั้นสามหน่วยขั้นสี่แบบง่ายๆเลยอยู่ที่ของมีเลยนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ดาบทูตสวรรค์หกปีกเนี่ยเมื่อเราใช้ไปแล้วนะครับ เมื่อเราเนี่ยสร้างทีมเห็นไหมมันจะมีขึ้นด้านขวาด้านขวาอะไรด้านขวามือครับเนี่ยด้านขวามือเห็นไหม ถ้าหากว่าเป็นชิ้นล่างเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยใส่หลงหลงแล้วแต่ห้ามใส่ปีปิโตกับห้ามใส่หกปีกนะเห็นไหมมันจะบอกอยู่ครับเนี่ยครับเมื่อเราใส่ไปแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ ในกรณีที่เราใส่ตัวละครที่ไม่ใช่ลงไปครับ นี่เห็นปะมันจะขึ้นเป็นเป็นภาษาว่าคุณไม่สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าคุณใส่ตัวละครที่เราไม่ให้กำหนดไว้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ อันนี้ ฉันก็เลยต้องใส่ตัวละครที่ support มานาลีได้เล่นแน่นอนครับ กับดาบทูตสวรรค์หกปีกอย่าลืมไปช็อปกันด้วยนะจ๊ะ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการลง detail ดาบทูตสวรรค์หกปีกนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในชิ้นที่ทำให้หกปีกเนี่ยได้เฉิดฉายจัดๆครับในกรณีที่เวลาเราเล่นนะครับอันนี้จารย์ยังไม่ได้เสริมให้ในเมื่อกี้เนาะเวลาที่เราลงสนามแล้ว artifact ทำงานนะครับหลายๆคนน่าจะสับสนได้ว่าเอ้ยจารย์ครับมันใส่ตัวละครตัวนี้มันความจริงมันไม่ได้แต่ทำไมบางทีเห็นเห็นเขาเอาลงไปใส่กันแล้วมันได้นะครับเมื่อเราลงสนามมานะครับมันจะมีดาบขึ้นตรงกลางให้เราเห็นไหมเนี่ยเห็นดาบที่ลอยอยู่ปะดาบที่มันลอยอยู่บนอากาศเนี่ย นะครับเนี่ยดาบที่มันลอยอยู่ครับนี่คือ artifact ทำงานครับ ดาบลอยอยู่ข้างหน้าเรานี่คือ artifact ทำงานแล้วนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็อย่าลืมกันนะใครที่ปั้นหกปีกนะครับ artifact ราคาถูกๆก็ซื้อเก็บเก็บไว้แต่ว่าถ้าจะปั้นจริงจังจังก็แนะนำว่าคุ้มอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านของกระบี่เนี่ยเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้นะหลายๆคนเฝ้ารอคอยว่าบุกกระบี่ เอส พี เนี่ยจะได้เฉิดฉายสักทีนะครับ ยังไงหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับกดรัก have fun ก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus สปอนเซอร์ของทางช่องเรากันไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ